อนาคต ASAP จะไม่ใช่บริษัทที่ให้บริการรถเช่าเท่านั้น นะครับ ASAP จะเป็นบริษัทที่ คนไทยในประเทศจะรู้จัก ในเชิงที่การให้บริการทางด้านรถยนต์ทุกรูปแบบครบวงจร
สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมต้อนรับเข้าสู่รายการ Business Model ไขความลับธุรกิจเติบโต หลังจากที่ใช้กลยุทธ์ในช่วง 5 ปีที่ผ่านมา ขยายกองรถจาก 4,000 คัน ขึ้นสู่เกือบ 20,000 คัน ในปี 2020
นะครับวันนี้เรามีการให้เช่าในรูปแบบที่เราเรียกว่าแอปพลิเคชันนะครับเราใช้ชื่อว่า ASAP Go ASAP Go ก็จะเป็นการติดตั้งอุปกรณ์ แล้วก็การให้เช่าเนี่ยโดยที่ผู้เช่าเนี่ยไม่ต้องมีภาระผูกพันทั้งสิ้น แล้วก็ผู้เช่าเนี่ยสามารถใช้งานแล้วก็ชำระเงินตามจำนวนการใช้งานจริง ไม่ต้องมีการ fix เป็นเวลาอย่างน้อย เช่นว่าเช่า 1 วัน นะครับเพราะฉะนั้นนี่คือการที่เราให้เช่าในรูปแบบใหม่
บริษัท Synergetic Auto Performance จำกัดมหาชนหรือว่า ASAP ผู้ให้บริการรถเช่ารายใหญ่อันดับต้นๆของประเทศกำลังมีการเปลี่ยนโมเดลธุรกิจ
ที่เราทำอยู่วันนี้แล้วก็ทำแล้วก็กำลังไปได้ดีก็คือเรื่องธุรกิจที่เราเรียกว่า ASAP Select ที่มันเป็นแฟรนไชส์
ในรูปแบบของ Service Provider นะคะ โดยใช้จำนวนรถที่มีอยู่เกือบ 20,000 คัน กระจายไปสู่ 3 รูปแบบหรือว่าช่องทางในเรื่องของการทำแฟรนไชส์ในเรื่องของการใช้แอปพลิเคชัน และสุดท้ายค่ะ กระจายไปสู่เรื่องของการให้เช่าผ่าน OTA หรือว่าการใช้บริการผ่านคนกลางที่เป็นออนไลน์มากขึ้น ในรูปแบบแบบนี้จะทำให้ภาพธุรกิจของ ASAP เปลี่ยนแปลงไปอย่างไรนะคะ เราไปติดตามฟังจากผู้บริหารกันค่ะ
เนื่องจากว่ามีบริษัทในตลาดค่อนข้างเยอะ
ครับ
600-700 บริษัทเนี่ย ผู้ถือหุ้นหรือว่านักลงทุนเนี่ยเขามีความจำเป็นอะไรที่ต้องมาลงทุนกับ ASAP ASAP น่าสนใจยังไงเหรอคะ กลยุทธ์การเติบโตของเราจากนี้ไปเนี่ยปีนี้ในอีก 5 ปีข้างหน้าเนี่ยจะเป็นยังไงคะ
จริงๆถามว่า ในปัจจุบันถึง 5 ปีข้างหน้าเนี่ยเราคงไม่ได้มองเรื่องการเติบโตเป็น factor สำคัญละ แต่เราจะมองเรื่องการ diversify ธุรกิจเรามากกว่านะครับผมเคยพูดไว้ตั้งแต่เมื่อตอนเราเข้าตลาดหลักทรัพย์ใหม่ๆว่าอนาคต ASAP จะไม่ใช่บริษัทที่ให้บริการรถเช่าเท่านั้น นะครับ ASAP จะเป็นบริษัทที่ คนไทยในประเทศจะรู้จัก ในเชิงที่การให้บริการทางด้านรถยนต์ทุกรูปแบบครบวงจร
อืมค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นอีก 5 ปีข้างหน้าเนี่ยสิ่งที่เรามองเป้าหมายเอาไว้เนี่ยมันจะเป็นหน้าตาคนละแบบกันนะครับ
จะเป็นยังไงคะกลยุทธ์เล่าให้ฟังนิดได้ไหมคะ
ผมยกตัวอย่างเช่นว่าที่เราทำผ่านมาก็เช่นว่าการที่เราเปิดธุรกิจการให้เช่าสั้นนะครับตามสนามบินเพื่อสร้างชื่อเสียงแล้วก็สร้างการยอมรับให้กับทั้งชาวไทยและก็ชาวต่างชาตินะครับแล้วก็หลังจากที่เราเปิดเช่าสั้นมาเนี่ยก็จะเห็นว่าวันนี้เราอยู่ในสนามบิน
ค่ะ
AOT ได้ครบทุกสนามบินละ7สนามบิน
อืม
นะครับเสร็จแล้วเราก็จะมีเรื่องการให้เช่าเนี่ยสามารถขยายแตกหน่อออกไป นะครับวันนี้เรามีการให้เช่าในรูปแบบที่เราเรียกว่าแอปพลิเคชันนะครับเราใช้ชื่อว่า
ค่ะ
ASAP Go ASAP Go ก็จะเป็นการติดตั้งอุปกรณ์แล้วก็การให้เช่าเนี่ยโดยที่ผู้เช่าเนี่ยไม่ต้องมีภาระผูกพันทั้งสิ้น แล้วก็ผู้เช่าเนี่ยสามารถใช้งานแล้วก็ชำระเงินตามจำนวนการใช้งานจริงไม่ต้องมีการ fix เป็นเวลาอย่างน้อยเช่นว่าเช่า1วัน
อือฮึ
นะครับเพราะฉะนั้นนี่คือการที่เราให้เช่าในรูปแบบใหม่ นะครับเรามีวันนี้ขยายเพิ่มในแง่ของการที่เรามีการให้เช่าพร้อม
ค่ะ
driver นะครับเราก็ใช้ชื่อว่า ASAP Limousine
อืม
นะครับวันนี้ ถ้าลูกค้าที่เป็นองค์กรต้องการรถเช่าพร้อมบริการพร้อมคนขับ
อืม
นะครับไม่จำเป็นต้อง fix เวลาไม่จำเป็นต้อง fix term ไม่จำเป็นต้องมีการ
ค่ะ
fix สัญญาเช่าหลายๆปีนะครับไม่จำเป็นว่าจะไปกังวลเรื่องของการที่จะรับรู้การบันทึกในการบันทึกระบบบัญชีแบบใหม่ไม่ต้องเป็นห่วงพวกนั้นจะไม่เกิดขึ้นนะครับนี่คือสิ่งที่เรามองเอาไว้สุดท้ายแล้วก็วันนี้เราที่เราทำอยู่วันนี้แล้วก็ทำแล้วก็กำลังไปได้ดีก็คือเรื่องธุรกิจที่เราเรียกว่า
อือฮึ อืม อือฮึ
ASAP Select ที่มันเป็นแฟรนไชส์
อือฮึ
ตัวหนึ่ง นะครับวันนี้เรามีรถที่เราขายอยู่ในมือเนี่ย
อือฮึ
ปีที่แล้วถ้าปี 2019 เนี่ย ASAP มีรถให้ขายยังไม่เยอะนะครับแค่ 1,000 คันแต่ผมเคยเรียนตั้งแต่เมื่อประมาณ
ค่ะ
3 ปีที่แล้วว่าวันหนึ่งเราจะมีรถขายในมือเนี่ยปีละอย่างน้อย 4-5,000 คันเพราะฉะนั้นสิ่งหนึ่งที่มองก็คือว่า
อืม
ถ้าเราขายโดยการเปลี่ยนวิธีการขายจากเดิมขายโดยการประมูลทั้ง 100% เนี่ยมาเป็นขายโดยการขายถึง end user ตรงๆนะครับมันจะทำให้ margin เนี่ยมีโอกาสที่เราจะได้ margin เพิ่มขึ้นต่อคันค่อนข้างสูงนะครับ ASAP Select ก็เป็นระบบแฟรนไชส์ที่เราคิดค้นมาตั้งแต่เมื่อ 2 ปีที่แล้ว แล้วก็เราเริ่ม
ค่ะ
implement ไปตั้งแต่เมื่อปลายปีที่แล้วนะครับเราเปิดทั้งสิ้น 4 จังหวัดแล้วก็คือนนทบุรี โคราช อุบลราชธานี แล้วก็เชียงใหม่นะครับแล้วปีนี้เราจะมีเปิดเพิ่มอีกประมาณ
อือฮึ
4-5 จังหวัดนะครับซึ่งอยู่ในเรียกว่าอยู่ใน loop เราเรียบร้อยหมดแล้วนะครับกลุ่มนี้ก็จะทำให้นอกจากการขายรถหมดสัญญาของ
อืม
ASAP จะเป็นการเปิดเป็นโชว์รูมให้เช่าสั้นด้วย
ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นที่ผมเคยเรียนว่าอนาคตคนไทยหรือว่าคนต่างชาติเนี่ยจะเดินทางจากกรุงเทพไปโคราชเนี่ย ซึ่ง ปัจจุบันใช้การเดินทางเป็นหลักโดยการรถโดยสารรถทัวร์หรือว่าอะไรเนี่ยซึ่งใช้เวลาเดินทางอย่างน้อย 4 ชั่วโมง
อืม
ยิ่งถ้าเกิดเป็นช่วงเทศกาลไม่ต้องพูดถึงเลยอย่างน้อย 6-7 ชั่วโมง
ค่ะ
อนาคตถ้าเกิดรถไฟความเร็วสูงเราทำเสร็จนะครับ แน่นอนว่าการเดินทางไปโคราชเนี่ยใช้เวลาแค่ชั่วโมงเดียวเพราะฉะนั้นในสิ่งที่มันจะเกิดการเปลี่ยนแปลงในอนาคตก็คือว่าการใช้รถปลายทางของพื้นที่ต่างๆเนี่ยจะต้องมีมากขึ้น
อือฮึ ค่ะ
เพราะฉะนั้นเราวางแผนเอาไว้เรื่อง ASAP Select เนี่ยก็จะจับลูกค้าในกลุ่มนี้จับอนาคตในกลุ่มนี้เป็นหลักด้วยนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้คือที่มาที่ว่าถ้าปีนี้ถึงอีก5ปีข้างหน้าเนี่ยสิ่งที่อยู่ในแผนของเราที่เราจะไปที่เราจะวาง
อ๋อ
คงไม่ได้เป็นการที่บอกว่าพอร์ตเราจะไป 25,000 30,000 คันไอ้นั่นโอเคว่าถ้ามันเป็นโอกาสเป็นจังหวะแล้วก็เป็นสิ่งที่เราสามารถที่จะโตขึ้นโดยที่ไม่ได้สร้างภาระให้เรามากมายเราก็คงโตนะครับแต่สิ่งหนึ่งที่เรามองเป้าหมายชัดๆก็คือว่าสิ่งเมื่อกี้ที่ผมพูดมาทั้งหมดนี่คือสิ่งที่เราจะพยายาม
อืม
implement มันให้สำเร็จแล้วก็ทำให้มันสวยงาม
ค่ะ ค่ะ
ครับ
ในภาพรวมอุตสาหกรรมเนี่ยคุณทรงวิทย์มองว่าตอนนี้อุตสาหกรรมที่มันเกี่ยวกับรถเช่าเนี่ยมันอิ่มตัวแล้วหรือยังคะ
ครับ ไม่อิ่มเลยครับ ไม่อิ่มตัวเลยครับไม่อิ่มตัวนะครับ
อืม
เรียนตรงว่าไม่อิ่มตัว
ยังขยายได้อีก
ขยายได้อีกครับขยายได้อีกเพราะว่าตราบใดที่
ค่ะ
GDP เรายังโตได้อีกแล้วก็เราเชื่อว่า GDP เราโตขึ้นอีกแน่ๆแล้วเราก็เชื่อว่าการบริโภครถยนต์ในบ้านเราเนี่ยโตขึ้นแน่ๆนะครับอย่าลืมว่าเราเคยบริโภคไปถึง
อือฮึ
1,500,000 คันวันนี้เราประมาณ1ล้านคันอย่าลืมว่าประเทศที่ พัฒนาก้าวหน้ามากกว่าบ้านเราเช่นญี่ปุ่น
ค่ะ
บริโภครถยนต์ปีละ10ล้านคันนะครับถ้าเทียบกับปริมาณประชากรเขา100ล้านคนเนี่ย การบริโภครถใหม่ของเขาปีละ 10% นะครับประเทศเห็นภาพว่าวันนี้ประเทศจีนก็อัตราโกรทสูงมากนะครับบริโภคขึ้นไปจนถึง20กว่าเปอร์เซ็นต์เอ้ย20กว่าล้านคันต่อปี
ค่ะ
บ้านเรากลับมาดูบ้านเราเนี่ยประชากร67ล้านคนเนี่ยบริโภครถปีหนึ่งณปีนี้1ล้านคัน
เออ
ก็ประมาณ 1% กว่าๆ
อะฮะ
นะครับเพราะฉะนั้นถามว่าในสัดส่วนที่จะโตขึ้นในการบริโภครถเนี่ยยังมีช่องว่างอีกค่อนข้างเยอะมาก นะครับเพราะฉะนั้นในแง่ทิศทางเดียวกันการเช่าหรือว่าอะไรเนี่ยมันก็จะล้อตามอัตราการบริโภครถยนต์ในบ้านเราไปด้วยเพราะฉะนั้นผมเชื่อว่าช่องว่างที่จะไปยังมีได้อีกเยอะมากครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะมันจะเป็น corporate หรือว่ามันจะเป็น
อนาคตเนี่ยมันก็จะ mix กันมากขึ้นใช่เราก็จะที่ผมเรียนก็คือว่าเราก็จะเปลี่ยนจาก
ผู้บริโภคทั่วไปคะ
corporate มาเป็นผู้บริโภคทั่วไปมากขึ้น
อ๋อ
นะครับ
เนื่องจากว่ามีบริษัทในตลาดค่อนข้างเยอะ 600-700 บริษัทเนี่ย
ครับ
ผู้ถือหุ้นหรือว่านักลงทุนเนี่ยเขามีความจำเป็นอะไรที่ต้องมาลงทุนกับ ASAP ASAP น่าสนใจยังไงเหรอคะ
เป็นคำถามที่ตอบยากมากที่สุดเลยนะครับเนี่ย ก็เรียนว่าถ้ามีความน่าสนใจยังไงผมเชื่อว่าเราเป็นบริษัทที่มีธรรมาภิบาลแล้วก็เรามี เรียกว่าการ เดินหน้าของธุรกิจเพื่อตอบแทนนักลงทุนนะครับแล้วก็เรามี
ค่ะ
รูปแบบในการมองธุรกิจในอนาคตที่ค่อนข้างที่จะแม่นยำแล้วก็เที่ยงตรงนะครับเพราะว่าจะเห็นได้จากว่าการวันแรกที่เราวางแผนมาเนี่ยในเรื่องของ
ค่ะ อืม
3 ปีที่ผ่านมาณวันแรกที่เราเข้ามาอยู่ในตลาดหลักทรัพย์เนี่ยภาพที่เราพยายามจะ deliver ให้กับนักลงทุนให้กับคนที่ถือหุ้นเราหรือว่าให้กับตลาดเนี่ยเราก็ทำตาม step by step มาได้อย่าง
อืม
ค่อนข้างครบถ้วนนะครับอันนี้เพราะฉะนั้นถามว่าผมเชื่อว่าไอ้นี่คือจุดแข็งแรงของบริษัทที่ในตลาดนะที่จะเป็นมุมตอบนักลงทุนว่าบริษัทนี้มีความยั่งยืนมีความน่าสนใจในการลงทุนมากน้อยแค่ไหน
ค่ะ
นะครับถ้าเกิดเรา ได้แค่พูดและเราไม่สามารถ deliver อะไรได้เลยเนี่ยก็น่าจะเป็นเรื่องที่น่าเป็นห่วงเหมือนกัน
ค่ะ อือฮึ
นะครับเพราะฉะนั้นถามว่านี่มันคือจุดที่ผมอยากจะเรียนว่ามันคือจุดแข็งจุดขายของเราแล้วกันถ้าเกิดจะถามว่าเราจะแลกด้วยการที่ว่าเรามีผลตอบแทนให้นักลงทุนต้องสูงไหมก็ยอมรับจริงๆว่ามันอาจจะตัวนี้มันอาจจะเป็นเรื่องยากของสำหรับเรานิดนึงนะครับแต่ว่าเราคงต้องขอเวลาอีกประมาณสัก
ค่ะ
2-3 ปีเพื่อให้ทุกอย่างในมันถึงจุดสมดุลแล้วมันก็จะมีผลตอบแทนคืนให้กับนักลงทุนได้อย่างสวยงาม
ค่ะ ค่ะนโยบายการจ่ายปันผลของเราเป็นยังไงคะ
ในอดีตเราก็เคยประกาศไว้อยู่แล้วว่าปีหนึ่งเราจะจ่ายประมาณ2ครั้งนะครับแล้วก็ 10% ของกำไรสุทธิเรานะครับซึ่งจริงๆในปีที่ผ่านมาเนี่ยเราเกิดปัญหาว่าผลกำไรของเรามันลดน้อยลงทำให้เราไม่สามารถจะจ่ายเงินปันผลได้ตามที่เราตั้งเอาไว้
อือฮึ ค่ะ ค่ะ
นะครับปัจจุบันเราก็ยังมีไอเดียเหมือนเดิมอยู่ครับ
ค่ะ
ผู้บริหารบอกว่าอุตสาหกรรมนี้ยังไม่อิ่มตัวนะคะ แต่อยู่ที่กลยุทธ์ในการที่จะกระจายช่องทางการให้บริการที่บริษัททำอยู่อย่างไรนะคะ แล้วก็รูปแบบของ Product ด้วย ช่วงหน้ากลับมาฟังวิเคราะห์กับกูรูของเราทั้งสองท่านนะคะ ดรนิเวศและดรวิสิตค่ะ
คุณผู้ชมคะกลับเข้ามาในช่วงนี้นะคะเรามาวิเคราะห์โมเดลธุรกิจของ ASAP กันนะคะกับดรนิเวศเหมวชิรวรากรนักลงทุนหุ้นคุณค่าและดรวิสิตองค์พิพัฒนกุลนักวิเคราะห์หุ้นคุณภาพค่ะสวัสดีทั้งสองท่านค่ะ
ครับสวัสดีครับครับ
สำหรับบริษัทนี้นะคะก็ค่อนข้างชัดเจนนะคะโมเดลเขานะคุณวิสิตนะคะคือเป็นผู้ให้เช่ารถนะคะแต่ว่ามีทั้งระยะสั้นระยะยาวนะคะแล้วก็มีหลายรูปแบบในธุรกิจมีแฟรนไชส์ด้วยถ้าจะวิเคราะห์โมเดลของทาง
ครับ ครับ ครับ
ASAP เนี่ยโมเดลธุรกิจเขาค่อนข้างจะแข็งแรงแล้วก็ชัดเจนไหมคะ
ครับนะครับจะสังเกตนะครับว่าธุรกิจของเขาเนี่ยเป็นสัญญา
ค่ะ
operating lease ระยะยาวนะครับก็คือ รวมๆ 82% นะครับลูกค้าของเขาเป็นเอกชน 66% นะครับส่วนใหญ่อยู่ในอุตสาหกรรมค้าส่งนะครับแล้วก็อุตสาหกรรมเกี่ยวขนส่งต่างๆนะครับฉะนั้นสังเกตนะครับ
ค่ะ
business model ของเขาชัดเจนนะครับสิ่งน่าสนใจของ ASAP ก็คือว่าใน 2 ปีที่ผ่านมาเนี่ยเขาเพิ่ม จำนวนรถขึ้นมาอย่างมีนัยสำคัญนะครับ
อืม
ในปี 2016 นะครับ
ค่ะ
2559 นี่นะครับจำนวนรถเขาอยู่ประมาณสัก 8,400 คัน
อือฮึ
นะครับในปี 2561 เนี่ยนะครับอยู่ประมาณสัก 170,000 คัน
โอ้
ขึ้นมาเท่าตัวนะครับนั่นหมายความว่าบริษัทเนี่ยก็คือพยายามที่จะเพิ่มกองรถนะครับเพื่อที่จะมีเพิ่มสัดส่วน
เยอะมาก ค่ะ
Market Share ที่เพิ่มขึ้นนะครับ
อ๋อ B2B
ครับ
เขากิน Market Share อันดับหนึ่งหรือเปล่าคะ
คือดูจากจำนวนรถเนี่ยนะครับ ตัว B2B เนี่ยอาจจะต้องแข่งกับบริษัทรถยนต์ค่ายอื่นอาทิเช่นโตโยต้าหรืออะไรต่างๆเนี่ยนะครับ
Honda อะไรอย่างงี้นะคะอ๋อ
ใช่ครับก็คือบริษัทต่างๆเหล่านั้นก็อาจจะมี contract
เขาก็ทำของเขาเองด้วย
ถูกต้องครับ
อืม
ฉะนั้นเนี่ยในเรื่องของ Market Share เนี่ยไม่มีตัวเลขที่ยืนยันแน่นอนการเพิ่มกองรถที่ขึ้นมาแบบเท่าตัวเนี่ยทำให้บริษัทเนี่ยนะครับก็คือจำเป็นต้องมีหนี้สินที่เพิ่มขึ้นนะครับ
อืม
ตัวหนี้สินต่อทุนของบริษัทเนี่ยนะครับในปี 2018 เนี่ยนะครับ หนี้สินต่อทุนอยู่ 7.4 เท่านะครับ
โอ้
2019 เนี่ยก็อยู่ประมาณ 7.9 เท่านะครับก็ถือว่าค่อนข้างสูงนะครับ
ค่ะ อือฮึ
หนี้สินหนี้ที่ต้องจ่ายดอกเบี้ยเนี่ยก็เพิ่มขึ้นอย่างมีนัยสำคัญนะครับทำให้บริษัทเนี่ยนะครับก็คือต้องจ่ายดอกเบี้ยเนี่ยเพิ่มขึ้นนะครับในปี
ค่ะ
2018 เนี่ยจ่ายดอกเบี้ย 240 ล้านนะครับ
ค่ะ
ใน 2019 เนี่ยจ่ายดอกเบี้ย 306 ล้าน
ต่อปี
ต่อปีครับก็คือการที่ว่าบริษัทตั้งใจที่จะเพิ่มนะครับจำนวนรถที่เพิ่มขึ้นเพื่อที่จะได้
ค่ะ ค่ะ
Market Share ที่เพิ่มขึ้นนะครับส่วนหนึ่งก็คือทำให้ค่าจ่ายดอกเบี้ยที่เพิ่มขึ้น
ค่ะ เพราะว่าก็ต้องกู้ยืมมา
นะครับ ใช่ครับก็ไม่หนี้สินต่อทุนเนี่ยขึ้นมาเกือบ7
อา
เท่านะครับตัวดอกเบี้ยจ่ายก็เพิ่มขึ้นนะครับในขณะเดียวกันเนี่ยกำไรขั้นต้นของบริษัทเนี่ยก็เป็นสิ่งท้าทายนะครับเพราะว่ากำไรขั้นต้นของบริษัทเนี่ยก็ลดลงนะครับจาก
ค่ะ ค่ะ
21% เหลือ 19% นะครับ
อือฮึ อืม
บ่งบอกว่าอาจจะต้องมีการ ใช้กลยุทธ์ทางด้านราคานะครับเพื่อดึง
ค่ะ
Market Share ที่เพิ่มขึ้นนะครับ
ค่ะอ๋อ
ฉะนั้นสิ่งต่างๆเหล่านี้เนี่ยนะครับสิ่งที่บริษัทเดินทั้ง B2B B2C เนี่ยนะครับเป็นสิ่งที่บริษัทเนี่ย ต้องการขยายนะครับเพื่อดึง
ค่ะ
Market Share การเดียวกันเนี่ยสิ่งที่ขยายเนี่ยนำมาสู่เรื่องเกี่ยวกับการเพิ่มขึ้นของหนี้สินที่เพิ่มขึ้นครับ
ค่ะ
ครับ
การที่เขาขยายกองรถมากขึ้นเนี่ยรายได้เขาสามารถทำได้ตรงตามที่เขาประมาณการไหมคะ
ครับ รายได้เติบโตนะครับก็คือว่าในปี 2018 เนี่ยโต
ค่ะ
24% นะครับ 2019 โต 15% นะครับแต่สิ่งที่จำนวนกองรถนี้ที่เพิ่มขึ้นเท่าตัว นะครับใน 2 ปีเนี่ยนะครับอาจจะ จำนวนรถมากกว่ารายได้ที่เพิ่มขึ้นนะครับ
อ๋อ
ฉะนั้นเนี่ยก็อาจจะต้องจับตาดูในปี 2020 นะครับว่ากองรถที่เขาเพิ่มขึ้นมาเนี่ยนะครับ
ค่ะ
สามารถที่จะรองรับการเติบโตในปี 2020 ได้หรือไม่นะครับ
ค่ะ ค่ะ ในฐานะของนักวิเคราะห์หุ้นคุณภาพเนี่ยเราให้ Valuation แค่ไหนคะกับโมเดลธุรกิจที่เขาทำแบบนี้ก็คือกิน market share ให้มากขึ้นแต่ว่าในแง่ของ margin อาจจะต้องลดลง
ครับอย่างที่เรียนนะครับว่า เวลานักวิเคราะห์นะครับดูเนี่ยดูเรื่อง bottom line เรื่องกำไรนะครับจะสังเกตนะครับว่ากำไรของเขาเนี่ยก็ลดลงอย่างมีนัยสำคัญนะครับก็คือว่าในปี
อืม ค่ะ
2560 เนี่ยนะครับกำไรอยู่ 90 ล้านนะครับ
ค่ะ
2561 เนี่ยอยู่กำไรอยู่ 67 ล้านนะครับ
ค่ะ
ใน 9 เดือนปี 62 เนี่ยกำไรอยู่ส่วนประมาณสัก 6-7 ล้านนะครับส่วนหนึ่งก็คือว่าค่าใช้จ่ายที่เพิ่มขึ้นด้วยนะครับเนื่องจากว่าพอมีจำนวนกองรถที่เพิ่มขึ้นนะครับค่าใช้จ่ายเรื่องประกันรถอะไรต่างๆก็มีเพิ่มขึ้นนะครับอันที่1นะครับอันที่2ดอกเบี้ยก็มีเพิ่มขึ้นอย่างที่เรียนนะครับว่าดอกเบี้ยนะครับในปี
อือฮึ อือฮึ อืม
2018 เนี่ยนะครับ จ่ายอยู่ประมาณสัก240 ล้าน
ค่ะ
2019 จ่าย306 ล้านนะครับ
ค่ะ
60 ล้านที่เพิ่มขึ้นมาเนี่ยก็จะทำให้กำไรของเขาลดลงนะครับ
ค่ะ
ก็ แต่ถ้ามองในแง่ดีก็คือว่า ปีที่แล้วเนี่ยเป็นปีที่เขาสร้างแพลตฟอร์มนะครับสร้างเรื่องของตัว จำนวนรถที่เพิ่มขึ้นนะครับฉะนั้นปี
อือฮึ
2020 เนี่ยนะครับบริษัทจะจำเป็นยิ่งต้องเก็บเกี่ยวผลประโยชน์นะครับสิ่งที่ได้ลงทุนไปกับกองรถที่เพิ่มขึ้นมาเท่าตัวใน
อือฮึ
2 ปีที่ผ่านมาฉะนั้นเนี่ยก็คือปี 2020 เนี่ยเป็นสิ่งที่ท้าทายของบริษัทนะครับ
ค่ะ
ปี 2019 เนี่ยกำไรของบริษัท 9 เดือนเนี่ยอยู่มาสัก 6-7 ล้านเนี่ยก็ถือว่าค่อนข้างน้อยนะครับ
ค่ะ
กำไรถดถอยไปเกือบเรียกว่าเกือบ70 80-90% เลยนะครับ
ค่ะ
ฉะนั้นเนี่ยปี 2020 เนี่ยถ้าบริษัทเนี่ยสามารถที่จะเรียกว่าเพิ่ม ROA นะครับผลตอบแทนสินทรัพย์ได้เนี่ยนะครับก็จะทำให้ตัว ROE ของเขาเพิ่มขึ้น
ค่ะ
ตัว PE ปัจจุบันร่วมๆ200 เท่าเนี่ยก็จะลดลงนะครับ
ค่ะ
ฉะนั้นเนี่ย ก็หวังว่าเนี่ยครับบริษัทจะเห็นการ turnaround นะครับกำไรที่เพิ่มขึ้นในปี 2020 นี้ครับ
ค่ะ
ครับ
คุณวิสิทธิ์เท่าที่ดูแล้วเนี่ยเรื่องของอัตราการทำกำไรสุทธิเขาเนี่ย
ครับ
มันจะมีโอกาสเติบโตไปกลับที่จุดเดิมไหมคะถ้าเขาใช้โมเดลการที่เขาขยายกองรถแล้วก็สู้ด้วยราคาแบบนี้
ครับ ตัวการที่ว่ามีกำไรสุทธิกลับไปที่เดิมเนี่ยมาจาก2ส่วนนะครับ 1จะต้องเพิ่มผลตอบแทนสินทรัพย์ให้มากกว่านี้นะครับอันที่2เนี่ยคือเนื่องจากว่าพอรถพอใช้ไป
ค่ะ
4-5 ปีก็จะหมดอายุใช่ไหมครับ
อืม ค่ะ
รถมือ2ที่บริษัทขายออกมาเนี่ยจะต้องมีราคาดีนะครับฉะนั้นเนี่ย ขายรถมือ2เนี่ยนะครับก็เป็นส่วนหนึ่งของรายได้ของบริษัทนะครับ
อืม
ฉะนั้นเนี่ยจะต้องดูทั้ง2อย่างนะครับต้องยอมรับว่าคือ การแข่งขันในธุรกิจ B2B เนี่ยเป็นธุรกิจที่เรียกว่า margin อาจจะลดลงนะครับ แต่เดียวกันเนี่ยบริษัทได้ขยายกองรถไปแล้วเนี่ยนะครับ จะต้องลดเอารายได้เพื่อลดหนี้สินต่อทุน เพื่อลดดอกเบี้ยจ่ายลงมาให้ได้ครับ
โอ้ท้าทายมากเลยต้องขยายรายได้ด้วยแล้วก็เรื่องของ
ครับ
Margin ถ้าจะสู้ด้วยสงครามราคาแบบนี้
ครับ ครับ
มันก็ยากเหมือนกันนะคะนอกจากว่า B2C เขาจะสามารถทำ Margin ได้ดีดีไหมคะตลาด
ใช่ครับ
B2C Margin ดีไหมคะ
B2C margin ดีนะครับสังเกตนะครับ
ค่ะ
แต่ว่า B2C เนี่ยจะต้องมาพร้อมเรื่องสเกลที่ใหญ่นะครับ
ค่ะ
จะต้องมาสเกลที่เป็น brand of choice ของผู้บริโภคนะครับ ผู้บริโภคเนี่ยเวลานึกถึงเรื่องการขับรถต่างๆเนี่ยต้องนึกถึงแบรนด์นี้เบอร์หนึ่งนะครับ
อืม ค่ะ ค่ะ
ฉะนั้นธุรกิจการท่องเที่ยวเนี่ยก็มีผลต่อเรื่องของ B2C ด้วยครับ
ค่ะคุณวิสิตตลาดรถมือสองที่เขาขายออกเนี่ย
ครับ ครับ
ตรงนี้พอร์ตใหญ่ไหมคะ
เนื่องจากว่า
พอร์ตเป็นพอร์ตรายได้ที่ใหญ่ไหมคะ
อยู่ประมาณสัก 50-60 ล้าน 30 40 ถึง 50 ล้านนะครับ ก็คือตรงนี้เนี่ยก็เป็นเรียกว่ากำไรให้กับบริษัทนะครับในช่วงที่ว่าถ้ารถมือสองราคาดีนะครับ
ค่ะ อือฮึ อืมค่ะแต่ว่ามันก็ไม่ได้เพิ่มนัยสำคัญให้กับกำไรโดยรวมของบริษัทมาก
ครับ ต้องยอม
พอร์ตยังไม่ใหญ่มากหรือพอร์ตใหญ่จนมีนัยสำคัญคะ
ครับ ครับ พอร์ตยังไม่ใหญ่มากนะครับ
ค่ะ
ต้องยอมรับว่าบริษัทเนี่ยคือมี operating leverage สูงนะครับขณะเดียวกันเนี่ยมี
ค่ะ
financial leverage สูงด้วย operating leverage หมายถึงว่ายอดขายเปลี่ยนแปลงนิดนึงก็จะมีผลต่อกำไรสุทธินะครับขณะเดียวกันเนี่ยถ้ากำไรขั้นต้นหายไป
อ๋อ
ก็จะมีผลต่อกำไรสุทธิด้วยนะครับเนื่องจากว่าค่าใช้จ่ายในการบริหารของเขาเนี่ยมันมีเรื่องของประกันภัยรถที่ต้องจ่ายออกไปทุกปีนะครับ
ค่ะ อ๋อค่ะ
ฉะนั้นก็จะเป็นค่าใช้จ่ายที่บริษัทต้องเอาชนะให้ได้ครับ
ค่ะ พูดง่ายๆคือเพิ่มรถ1คันมาทั้งดอกเบี้ยและประกัน
ใช่ครับถูกต้องครับ
ใช่ไหมคะที่เพิ่มขึ้นเป็นเงาตามตัวมันก็เลยทำให้เขามีต้นทุนทางการเงินตรงนี้ค่อนข้างจะสูง
ใช่ครับ ใช่ครับครับ
ค่ะอัตรากำไรสุทธิเขาเคยทำได้ถึง 7% เมื่อปี60
ใช่ครับ
คุณวิสิตมองว่ามีโอกาสกลับขึ้นไปได้ไหมคะในมุมของนักวิเคราะห์
คือเนื่องจากว่าอันแรกคือจะต้องลดเรื่องเกี่ยวกับค่าใช้จ่ายดอกเบี้ยก่อน นะครับ
อือฮึ
อันนี้นะครับถ้าลดได้เนี่ยก็คือจะทำให้กำไรสุทธิของเขาเนี่ยดีขึ้น
ก็ต้องทำรายได้แล้วไปคืนหนี้
ใช่ครับ ถูกต้องครับ ครับ ก็เป็นสิ่งท้าทายของบริษัทครับ
ค่ะเป็นหุ้นประเภทไหนดีคะคุณวิสิต
หวังว่า turnaround ในปี 2020 ครับ
หวังว่าเป็นการ turnaround จะขอติดตามกี่ไตรมาสดีคะ
ครับผมคิดว่าสามารถไตรมาสหนึ่งนี้ก็จะพอเห็นนะครับ ว่าจะเห็นเทรนด์ว่าบริษัทสามารถที่เรียกว่า
ค่ะ
capitalize นะครับ
อา
ใช้ประโยชน์สินทรัพย์ที่เขามีอยู่นะครับหมื่นกว่าคันเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ได้มากน้อยขนาดไหนครับ
ค่ะนั้นไตรมาสที่4ยังไม่นับ
ใช่ครับครับ
ค่ะไตรมาสที่4ปี62ยังไม่นับนะคะเราเริ่มต้นดูตั้งแต่ไตรมาสที่1ปี63
ใช่ครับ ใช่ครับ
ค่ะอาจารย์ล่ะคะอาจารย์จะติดตามกี่ไตรมาสดีคะ
ก็ต้องดูไปเรื่อย แต่ว่าจริงๆ หุ้นตัวนี้ต้องเป็นแบบว่าเล่น turnaround play นะครับ
<laughs>
เพราะว่า เขาเคยมี market cap ตั้ง 5,000 ล้าน ตอนนี้เหลือพันกว่าล้าน
ค่ะ
ลงไป 75%
อืม
นะครับ ดูเหมือนกับว่าโอเค ถ้ามีการเพิ่มกำไร อาจจะขึ้นได้เร็วนะครับอาจจะขึ้นได้เร็วเลยเพราะว่าอย่างที่ว่าเนี่ย
ค่ะ
leverage มันสูงมากคือคุณใช้ทรัพย์สินเยอะมากคุณเพิ่มนิดเดียวเนี่ยกำไรมันพรวดเลยนะครับเป็นไปได้ถ้าทำได้ดีๆ
อืม
นะครับแต่ว่าหนี้เยอะหนี้เยอะก็ยังเป็นภาระหนักอยู่นะฮะก็ เป็นหุ้นที่หวังว่าจะ turnaround แต่ราคา ถ้าพูดในส่วนของ equity จริงๆก็ไม่แพงเพราะว่า price per book ก็ยังต่ำกว่า
อือฮึ
1.9 นะครับ
อืม
PE ratio ตอนนี้ก็ดูไม่ได้เพราะว่ามันตกมันหนัก
ค่ะ ค่ะ
ใช่ไหมแต่ผมดูว่าถ้าสามารถเพิ่ม margin ขึ้นมาให้ได้สัก 3-4% เนี่ย มันก็จะกำไรก็จะขึ้นมาเป็นร้อยล้านเป็นอะไร
ไม่ต้องถึง 7% ที่เคยทำได้
ใช่ใช่ซึ่งก็จะทำให้ PE ก็ไม่สูงนะแต่ตัวนี้มันต้องคำนึงถึงตัวเรื่องของหนี้ด้วยว่ามันเยอะ
ค่ะ อะฮะ
นะก็เป็นความเสี่ยงอีกอันหนึ่ง
ค่ะ
นะต้องเรียกว่าเล่น turnaround ละ
เป็น turnaround นะคะแล้วก็อาจารย์คิดว่าไตรมาสที่1ถึงจะเริ่มวิเคราะห์ได้
ครับ มันก็จะเห็นไปเรื่อยๆแหละจริงๆมันพวกนี้มันจะพอเห็นเรื่อยๆว่าเฮ้ยมันเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นแต่หนึ่งไตรมาสก็ไม่พอ
ค่ะ อืม อืม
ปกติ turnaround พวกนี้ก็ต้อง 2-3 ไตรมาสขึ้นไปอะที่จะเห็นชัดๆว่าไปได้แล้วนะ
อืม ค่ะ ค่ะแต่ตัวนี้อาจารย์มองว่า ควรที่ดูอัตรากำไรสุทธิถ้าสมมติว่ากลับขึ้นมานี่
อ๋อแน่นอนแน่นอนครับครับ
สำคัญกว่ายอดขาย
ครับครับ
ใช่ไหมคะ
ใช่ใช่
ค่ะอาจารย์คะเมื่อสักครู่ที่อาจารย์บอกว่าภาพใหญ่เขาเนี่ยมันดูเหมือนว่าเป็น O Business
อืม
ใช่ไหมคะก็คือมันเป็นแบบธุรกิจเดิมแต่เขาเปลี่ยน
ใช่คือเน้นเน้น asset เยอะอืม
อ๋อโอเคนั้นถ้าไปวิเคราะห์ที่ตัว Model ธุรกิจแล้วก็ให้ valuation ตรง Model ที่เขากำลังเปลี่ยนไปนี่
อืม ใช่ ใช่
ได้ไหมคะ
คือผมไม่รู้ว่า Model ที่ว่านี่คืออะไรแล้วก็เขาจะทำยังไงแต่หลักการเหมือนกับว่าอย่างที่ผมว่าเนี่ยคือหลักการใหม่อ่ะคุณจะต้องพยายามใช้
ค่ะ อืม
asset ให้มี เขาเรียก
มี
หมุนเวียนสูงมากคือไม่ใช่ว่ารถคันหนึ่ง
โอเค
เอามาแล้ววิ่งไม่เท่าไหร่อย่างเงี้ยมันอันนี้คือโอแล้วล่ะ
ค่ะ ค่ะ อ๋อ
ของใหม่เนี่ยเขาจะบอกเลยว่า
ใช้ให้เต็มประสิทธิภาพ
คือคุณต้องใช้เพิ่มเยอะๆใช้รถน้อยๆแต่ว่าสามารถจะหมุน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 อย่างเงี้ย
อือฮึ อืม
กำไรดีนะ
อื ม
นั่นจะคือ new economy นะ
ค่ะ ราคาตอนนี้ก็ไม่แพงสะท้อนไปที่ผลประกอบการเขา
ในส่วนของ equity นะ
ใช่ไหม equity ใช่ไหมคะ
แต่ว่าประเด็นที่ผมก็ห่วงว่าดูตัวนี้อย่างเดียวก็ลำบากเพราะนี่มันเยอะมาก <laughs> จะมาเทียบกับตัวมันเองเนี่ย
อือฮึ
ใช่ไหม
เอาละค่ะ
ครับ
สำหรับบริษัท ASAP นะคะที่ใช้ชื่อย่อในการซื้อขายในตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยก็เป็นผู้ที่ให้เช่ารถนะคะประเภทนิติบุคคลนะคะเป็นก้อนใหญ่เลยค่ะแล้วก็เป็นการเช่าระยะยาวด้วยนะคะสองท่านมองค่อนข้างชัดเจนนะคะในอยู่ระหว่างการเปลี่ยน Model ของเขาก็คือขยายกองรถออกไปก็เลยทำให้เขาจำเป็นต้องกู้ยืมเงินมาเพื่อการลงทุนตรงนี้ก็มีเรื่องภาระจ่ายดอกเบี้ยนะคะมีภาระเรื่องจ่ายประกันสิ่งที่น่าจับตาดูก็คือ Model ที่เขาเปลี่ยนไปตรงเนี้ยมันจะทำให้เขาเนี่ยสร้างรายได้และอัตรากำไรสุทธิได้หรือไม่ในปี 2020 จับตาต่อไปอย่างต่อเนื่องนะคะวันนี้ขอบพระคุณมากค่ะดร.นิเวศขอบพระคุณดร.วิสิตด้วยขอบคุณนะคะ คุณผู้ชมคะวันนี้ดิฉันเนาวรัตน์ จรวพินลาไปก่อนนะคะเราพบกันใหม่ค่ะวันพุธหน้า 14:30 น.วันนี้สวัสดีค่ะ